โอเคครับ ในส่วนถัดมาเราจะมาพูดถึงการ Record กันนะฮะ หลังจากที่เรา setting ทุกอย่างเสร็จหมดแล้ว เราจะมาทำการเริ่ม Record โดยการกดปุ่ม Start ตรงนี้นะครับ ในส่วนนี้ผมจะ Record เป็นวิธีการใช้ตัว Microsoft Office ร่วมกับตัว ที วี Touch Screen นะฮะ โอเค ผมเริ่มกด Start เลย รอโปรแกรมทำงานสักครู่หนึ่งครับผม ทางด้านซ้ายมือตรงนี้จะเป็นหน้าจอระหว่างเตรียมการบันทึกนะครับ โดยที่ถ้าเราจะเริ่มบันทึกให้กดปุ่มสีแดงตัวนี้ หรือไม่ก็กดปุ่ม เอฟ หก ครับเพื่อเริ่มการบันทึก เมื่อเราบันทึกเสร็จแล้วเราต้องการหยุดให้เรากดปุ่ม สี่เหลี่ยมตรงนี้ หรือกด เอฟ เจ็ด ก็ได้ฮะ ส่วนแถบด้านล่าง ตรงนี้จะเป็น Layout ครับผม ซึ่งเราสามารถเลือก Layout ก่อนบันทึกได้อีกรอบหนึ่ง ผมจะเริ่มทำการบันทึกเลยนะครับ เมื่อเริ่มบันทึกแล้วทางด้านมุมซ้าย ตรงนี้จะเป็นส่วนของ Preview ให้ดูอีกหนึ่งรอบนะฮะ โอเค ตอนนี้ Record ได้เริ่มทำงานแล้ว ผมจะเริ่มสาธิตวิธีการใช้ตัว Microsoft Office เลยแล้วกันนะครับ ขอเปิดไฟล์ขึ้นมาสักหนึ่งไฟล์ก่อน โอเค ผมจะเลือกเปิดเป็นตัว Microsoft Excel ขึ้นมานะฮะ ตัว Microsoft เองเนี่ยจะมีปากกา Annotation ในตัวอยู่แล้ว ซึ่งเราไม่ต้องไปโหลดโปรแกรมที่ใช้ขีดเขียนขึ้นมาเลย เราสามารถใช้ตัว Annotation ที่อยู่ใน Microsoft ไม่ว่าจะเป็น Microsoft Word PowerPoint หรือว่า Excel จะมีตัว ปากกา Annotation ตัวนี้ให้อยู่แล้ว โดยที่เรากดไปที่ปุ่ม Draw ตรงนี้นะฮะ ตรง Tool ข้างบน ฮะ ตัวนี้ เลือกปากกาขึ้นมาสักหนึ่งอัน ผมจะเลือกตัวนี้แล้วกัน เลือกสี ปุ๊บ ผม เขียนลงไปตรงไหนสักจุดหนึ่ง โอเค ข้อดีของการใช้ตัว Microsoft กับ Touch Screen ดียังไง ก็คือเราสามารถขีดเขียนได้ และอีกอย่างนึงก็คือเราสามารถซูมเข้าซูมออกได้ครับ โดยใช้ สอง นิ้ว ในการ ถ่างเพื่อซูมเข้าซูมออกอย่างนี้ฮะ สามารถเลื่อนไปซูมในจุดที่เรามองไม่เห็น ขีดเขียนในจุดที่เล็กมากๆ ประมาณนี้ครับผม ถัดมาเรามาดูในส่วนของ Microsoft PowerPoint กันบ้าง Microsoft PowerPoint ต่างจากตัว Excel ยังไง ถ้าเป็นตัว Draw ตรงนี้จะไม่ต่างครับ สามารถใช้ขีดเขียนได้เหมือนกันเลย จะต่างตรงที่เมื่อเราเปิด Presentation ขึ้นมา เมื่อเราเปิด Presentation ขึ้นมาแล้ว ตอนนี้เราจะไม่เห็นปากกาว่าเราจะขีดเขียนตรงไหน ไม่ยากครับ เพียงแค่เราติ๊กไปทางด้านมุมใดมุมหนึ่งของตัวเอกสารของเรา จะมีปากกาขึ้นมาให้ตรงมุมด้านซ้ายล่างตรงนี้ครับผม เราสามารถติ๊กปากกาตัวนี้ขึ้นมา เลือกสี ขีดเขียนได้แล้วครับ โอเคครับ ประมาณนี้ครับผม เมื่อเสร็จแล้วก็จะถามว่าเราจะเซฟตัวที่เราขีดเขียนไว้หรือเปล่า ผมขอเลือกไม่เซฟนะฮะ เพื่อออกมา เรามาดูส่วนของด้านไฟล์ PDF กันบ้าง ถ้าเป็นไฟล์ PDF ล่ะ เราจะเขียนยังไง ไม่ยากครับ ตรง Microsoft เองมี Microsoft Edge ที่ช่วยในการเปิด PDF ให้อยู่แล้ว เรา Open with File PDF ของเราขึ้นมาบนตัว Microsoft Edge ฮะ โอเค ผมได้ทำการขีดเขียนไว้ก่อนหน้านี้แล้วในการทดลองนะฮะ สังเกตทางด้านขวามือข้างบนนะ จะมีตัวปากกาให้ เราสามารถเลือกสีได้ หรือจะเป็นปากกาไฮไลท์ ยางลบ ส่วนปุ่มนี้นะครับ เป็นปุ่ม Touch Write ก็คือเราสามารถกดออกเพื่อเลื่อน กดเพื่อเขียนแบบนี้ครับ นี้อันนี้คือเรากำลังใช้โหมดในการเขียนอยู่ เมื่อเรากดรูปมือตรงนี้ออก เราสามารถเลื่อนจอได้ฮะ ประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วเมื่อเราทำทำการเรียนการสอนเสร็จหมดทุกอย่าง เราจะหยุดการบันทึกให้เรากด เอฟ เจ็ด หรือว่าปุ่มสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ โอเค ผมหยุด record เลย อ่า แล้วเราจะมาถึงหน้าขั้นตอนสุดท้ายของการ record ฮะก็คือการเซฟไฟล์ เราจะพูดถึงการเซฟไฟล์ในวิดีโอหน้าครับผม